มาครับแชมเปี้ยนลีก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวยอมลา เราก็ อีโว เหมือนกันนะครับ โอ้แต่ดูการ์ดเขาดิ เขามีไอ้นี่ด้วยนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แบบว่า
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
เรียก โอ้โหอันเนี้ยดีแต่ว่าผมไม่ได้มาไม่มีเนาะ
การได้มาสำเร็จ
ไม่เป็นไรครับ มาคนสอง อือหือ
สอง
โอ้โห โดน
การได้มาสำเร็จ
โดนก๊อปปี้
สิบ
เฮ้ยโดนผมออกบางบอลน่ะ
การได้มาสำเร็จ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ติดว่ะ อืม ติดอย่างนี้นี่มันยังไงวะ อ่ะอย่างนี้เลยแล้วกัน
การได้มาสำเร็จ
เฮ้ยใบใบเหลืองวะได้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 ใบเหลืองก็มา เรียกด้วย
ขโมยสำเร็จ
เรียกเลยผมเรียกเลยเอาโดน
เย้
ไม่ตัดวะไม่ตัดงั้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อน
การได้มาสำเร็จ
ไม่ตัดก็ไปอีกรอบหนึ่งไป
สุดยอด
โอ้โหเรียบร้อยว่ะเกมนี้เกมเร็วนะมาครับอีกเกมหนึ่งโอ้โหแล้วตัวเดิมเปล่าเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่ใช่วะ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
มา
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
โอ้โหแล้วผมเล่นเป็นคนแรก ผมเล่นเป็นคนแรกและออกออกวะ
การได้มาสำเร็จ
มาวะ เรามาอยู่ครับ สิบสอง
Double สิบสอง
โอเค โดดโดด ไปยังพื้นที่ของฉัน อ่าตรงนี้เลย
การได้มาสำเร็จ
แล้วมาตรงนี้แหละเดี๋ยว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 ใจเย็น อืม อ่าตรงนี้เลยไง
การได้มาสำเร็จแล้ว
อืม เอเอเอยังไงดี เจ็ดดีกว่าไหม
ห้า
แม่งออกห้าอีกว่ะ อืมเป็นห้าจะได้ ไม่เป็นไรนะครับ
Double สิบสองขโมยสำเร็จ
โอเคสิบสอง วิโดนขโมย
การได้มาสำเร็จ
อย่ามานะลายสี่อ่ะอันตรายนะเพื่อน
การได้มาสำเร็จ
โอเค กันไว้ทันนะโดนก๊อปปี้นะครับ
สอง
มา
ชิโย ตาฉันแล้ว
โอเค แล้วโดนแล้วเหลา
การได้มาสำเร็จ
เรียบร้อยครับ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
เรียบร้อย จบเลยอย่างเงี้ย โอ้มีเรียกอีกนะ
การได้มาสำเร็จ
นี่ไงชนะคูณสามครับรอบนี้มาโอ้โหแล้วแย่แล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวเหมือนกันโอ้ยถ้า อีโว เหมือนกันก็ยังพอไหวแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมีของดีอะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ของดาร์กปะ โอเคเหมือนอีกฝ่ายจะของดีกว่าเราด้วยนะ
การได้มาสำเร็จ
มา แล้วมันไปแล้วไง
การได้มาสำเร็จ
เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไงครับ แล้วโดนผมออกอย่างเนี้ย เฮ้ย โอ้ my god
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
เออโดนก๊อปปี้ โอ้
สอง
ได้ดาบอีกครับ มันได้คูณแล้วน่ะ
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
ปัก โอเค นั่นแหละเพื่อน ยังยังยังพอไหวหรือเปล่าวะ อ่ะ
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
ของเขาโหดกว่าเรานะ ของโหดมากเลย
สิบสอง
ดูดิไอเนี่ยแหละมันทำโหดไอ ไอของชิ้นเนี่ย สวรรค์ของเทพีไนกี้อ่ะ
การได้มาสำเร็จ
อืม มาโดนก๊อปปี้ติดหน่อย
การได้มาสำเร็จ
โดนหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แหละ แล้วไปที่นู่นอีกได้สร้างอีก ได้สร้างอีกหลุมดำ
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
อ่ะแล้วโดน โอเคติดสักทีครับ ยังไง แย่แหละ
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
แย่แหละ โดนมา โดนเฮ้ย โอ้ my gosh งั้นมาตรงนี้ก่อนเลย
การได้มาสำเร็จได้มาสำเร็จ
อ่ะตรงนี้เลย
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่า อ่าตรงนี้แล้วกัน เรียก เรียกแล้วไปตรงไหนต่อดี ตรงนี้อ่ะ สิบ สี่แล้วกันนะ
สี่
โอเค
ชิโย
เอ๊ะ ดาบ ดาบผมหายไปไหนวะ
การไม่มาสำเร็จ
ดาบหายไปไหนวะ งงเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ มันจะชนะลูกอมผมหรือเปล่าเนี่ย
การไม่มาสำเร็จ
โอ้โห มันวิกแล้วมั้งเนี่ย มันก็ไม่กระชนะลูกอมผมอะ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้เลย
ไม่นะ
โดนแล้วเราเนี่ย นะของมาสองเกมแล้วอะ
Double สอง
เรียบร้อย โดน แตก <laughs> โดนนี่ครับอย่างเงี้ย ตัวกู้เงินนะ
ไม่นะ
คือดาบ
Double สิบสอง
เออ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับรอบนี้ ไป จบเกมครับ ตูม
ไม่นะโชคไม่ว่าใครจะได้เล่นก่อน
<laughs> มาครับ หลังจากแชมเปี้ยนลีกแล้วผมเจอตำนานหนึ่งไง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เทพไนกี้ไอตัวนี้มันต้องปิดฉากก่อนปะ ต้องเอาตัวตำนานก่อนนะครับ พวก อีโว อย่างเราต้องลุมตำนานก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เฮ้ย โอเค แต่แต่เขาได้ที่หนึ่งอะเนาะ
Double สอง
โอเค ถอยหลังติด
สิบ
โดด ใบใบเหลืองแล้วอะใบเหลืองแล้วนะเพื่อน ติดหน่อย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ย มาว่ารัวๆแล้วโดนหรือเปล่า เอ้า ทีหนึ่งไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไปดิ เฮ้ย สีเขียว
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค เรียก ปักดาบ เรียกมา อะไร ไม่ไป ใครจะไปอ่ะ ใบแดงแล้วอ่ะ มาดิ
สอง
มาดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผนึกมาเบิ้ล ปักดาบตรงไหน ตรงนี้แหละ ใบแดงแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เก้าวะ เก้า
เก้า
โล่หมดแล้วนะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ไม่อะไรมากครับโล่หมดแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
ตรงนี้เลย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
นิดเดียว นิดหน่อย
ไม่นะ
ซื้อไป
ยึดเมืองได้แล้ว
นั่นแหละครับ โอ้ยโดนเปลี่ยน
Double สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ดาบผมอยู่ในเมืองสีเหลือง
สาม
ต้องเอาไอ้เทพตำนานไนกี้ก่อนนี้ เพื่อนเอาเลย เล็งไนกี้ ตำนานเออ
สิบสอง
ไปนี่มัน
ตกพื้นที่พิเศษ
โล่มันหมดแล้ว เชื่อผม นั่นแหละยึดไป และล้านกว่าครับ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เอาเมืองไปเลยไง โดนก๊อปปี้ผมมา เอาแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
เอา เฮ้ย เมืองไอ้นั่นแม่งเป็นสีแดงแน่มัน
เก้า
เก้าอ่ะ เป็นเมืองของสีแดงนะครับ มาอีกแล้ว ผมโดนอีกแล้ว โดนปักดาบต่อหน้าเลย
สร้างแลนด์สร้างแลนด์มาร์ค
จะเอาผมแล้วน่ะ โยนดาบอีกรอบ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค โดนก๊อปปี้อ่ะ
สี่
โดนอีกแล้ว โดนใบแดงนะเพื่อน โอเค มีกันอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
จากหมวกครับ อ่า สีเขียว โอเค โอเค
สิบ
อืม
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาไงดีวะเนี่ย มาสีเขียวก่อนละกัน โอ้ แต่มันไม่
Double สอง
อืม
Double สิบสอง
อืม โดนเตะแล้ว แล้วไปเหยียบทำไมล่ะเพื่อนข้างหลังอะ
Double สอง
ยัง
หยุดพักก่อนนะ
ไปเรื่อยเลย โอเค เราติดอยู่ในนี้นะครับ
สาม
อ่ะ ผมว่าเราโดนตำนานตบหมดแน่เลย มาอีกแล้วเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกรัวๆเลย มาแล้วครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
อ่ะ
ไม่นะ
ใช้ไปดิ แต่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ สี่ล้าน
สี่
เอ้า ใช้หรือเปล่า ไม่ต้องใช้เพื่อน
เจ๋งอ่ะฉันแล้ว
เอา แล้วปักดาบตรงนี้ไง โอเคมาดิ รวมกลุ่มเพื่อน ผนึกมาเบิ้ลน่ะ โดนแล้ว
เจ๋งอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งวะ แล้วผมจะเล่นมันก่อน ตัวตำไอเนี่ย
Double สอง
มาดิ มา เชิญมา มาครับบัตรชงบัตรเชิญมาหมดอะ
เย้
ตัดดิ ไม่ตัดไปต่อไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ตัดไปต่อไปต่อเลยครับ มา นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญดิโดน ผนึกมาเบิ้ล ต้องเอาอีกตัวตำนานก่อน อีโวบวกตำนาน ผมไม่ได้ตั้ง
ยอด
โอ้โหแม่งไปแล้ววะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันยังตายยากอยู่อะ
สุดยอด ตาฉันแล้ว
ขออีกทีนึง อีกทีนึง เอ
double สอง
อ ต้องอย่างนั้น เอา เอาก่อนทีนึงโดนไปก่อน เดี๋ยวผมปักต่อ ผมปักต่อ เอายังไง
เย้
โอ้โห ไม่ตัดด้วย ไม่ตัดด้วยแล้วไปไง ไปต่อครับ โดนอีกทีนึง เอาดิ
ยอด ตาฉันแล้ว
โอเค มาที่เก้าครับ มาที่เก้าดีวะ มาที่เก้า เก้า เก้า
เก้า
ไปก่อน แล้วไป ไอ้นี่ทันปะวะ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เก็บดาบครับ อีกทีนึง
เสี่ยงดวง
รู้เหลือง เก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
นั่นแหละ เอาไป เออ โดน
สุดยอด
เรียบร้อย ล้มละลายไปดี
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แม่งเอ้ย โคตรเหนื่อย